ใช่ครับ
อ้าวแมมมอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อ้าวนิวสวัสดีครับ นิวสวัสดีครับ
โอ้
ไม่มีใครได้ยินหนูเลยอ่ะ
ออเดอร์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะออเดอร์
สวัสดีค่ะ
ค่ะเพียวสวัสดีค่ะ เพียวสวัสดีค่ะ ปายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผู้การสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ครูสงสัยสุพรรณษาอยู่ไหมลูก
ไม่อยู่ค่ะ
ไม่เห็นใครสักคน
ที่เหลือยี่สิบคน
สุพรรณษา สุพรรณษาไม่เคยเข้าออนไลน์เลยใช่ไหม
ครูครับมีคนออกไปหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สุพรรณษาเป็นอะไรหรือเปล่าใครรู้บ้าง
เอิ่มอันนี้ต้องถามวีนะ
ฮัลโหลสุพรรณษาน่าจะออกไปข้างนอกกับแม่ค่ะ
สุพรรณษา
โอ้ออกทุกวัน
สุพรรณษาไปไหนอะลูก เพราะว่า
เหมือนเขาจะไปล่องของอะค่ะ
เออเอายังไงดีเนี่ย เพราะว่าครูต้องส่ง
เพราะว่าแม่เขาขายของ
ครูต้องส่งครูต้องส่งรายชื่อนักเรียนเด็กที่เข้าเรียนน่ะแล้วจะเอายังไงดีวิเนี่ยครูต้องคุยกับกับสุพรรณษาเปล่าเนี่ย
ครูต้นเข้าก็ไม่ค่อยเข้าอ่ะ
เอาตายแล้ว
ปืนก็
ครูจินครับ เมื่อกี้ผมไม่อยู่ครับ นิวมาแล้ว
นิวไม่อยู่นิวฝากอะไรสักอย่างครับ จุจุไม่ต้องพูด
ครูจินก็อยากได้ยินเสียงนะ
ชาฟิลพิมพ์
ของนักเรียน อยากได้ยินว่าอยู่ครบไหมนะ วันนี้
เรียนจบกันไปแล้วเปล่า
ยี่สิบสองคน มิกอยู่ไหมลูกมิก
ตอนนี้เหลือยี่สิบครับ
มิกอยู่ไหมครับ
ตอนนี้เหลือยี่สิบคนแล้ว
ผู้พันเนี่ยคือใครเนี่ยผู้พัน
ฟิว ครูฟิวส่งห้าห้าห้าอะไรมาให้ผมเต็มเลยใน Messenger เนี่ย
เอ
เยอะมาก
กาฟิล กาฟิล
เอามาจากมิกเอามาจากมิกรู้เลย
เออ
บล็อกเลยบล็อกเลย
วันนี้ต้องขอบคุณ
เขาก็พิมพ์เขาพิมพ์อะไรไม่รู้อะ
เอย่าเอย่าบอกคุณจินลืมหรือเปล่า
โอ้โหอะไร
นะ ก็
โอ้
สาเหตุสาเหตุบอกไปแล้วเนาะสาเหตุคุณจินบอกไปแล้ว อ่ะ คุณจินจะไปโรงเรียนเสาร์อาทิตย์นี้คุณจินก็จะไล่ตรวจงานไป แล้วก็
เอ็งออกอ่ะ
แล้วก็วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ตอนนี้เขาฉีดยาฆ่าเชื้อในโรงเรียนตลอดเลยไปไม่ได้ ไปไม่ได้เนาะวันจันทร์คุณจินก็จะไปทยอยเอาคะแนนลงสมุด แล้วก็จะถ่ายรูป จะถ่ายรูปให้นักเรียนดูว่า คนไหนได้คะแนนอะไรเท่าไหร่ นะคะ แล้วก็จะทยอยสอบ
ไม่เคยไม่ ไม่เคยนะครู
อะไรครับ ยังได้ยินครูจินไหม ผู้พันใจ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ผู้พันใจเกเรนี่ใครเนี่ย
บอสครับบอส
อ๋อบอสบอส บอสเออแล้วก็
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่เรา เดี๋ยว
เราเองเรา
บอสไม่ใช่บอส
เอง
น่าจะเป็นเก้าไม่กับบอส
เราเองเราเอง
เรื่องพวกนี้อะบอสผู้พัน
เราอะคือใคร สรุปแล้วมีสุพรรณสากับลายเซ็นที่ไม่ค่อยเข้าถูกต้องไหมคะ
ต้นข้าวด้วยค่ะ
สุพรรณสาลายเซ็นแล้วก็ต้นข้าวเนาะ สามคน
มีคนไม่เข้าสี่คนครับ วันนี้เหลือยี่สิบ
ใครคนหนึ่งคะ วันนี้โตโต้มาเปล่า โตโต้มาไหม ไปอีกคนหนึ่งใครนะ
น่าจะโตโต้ครับไม่มีเสียงตอบรับ
คนที่ไม่ค่อยเข้าสามคนก็จะมีใคร ทวนสิ
ส่วนใหญ่โตโต้เขาก็จะเข้านะครับ
เออโตโต้เข้า แต่ก็มี
หนูเห็นโตโต้เข้าแต่ออกไปแล้วอะค่ะ
มีต้นข้าวแล้วก็มี มีสุพรรณษาแล้วก็มีลายเซ็นสามคนนะ เดี๋ยวครูจะได้เช็คถูก แล้วเดี๋ยวจะ ดูดูว่าเออนักเรียนไม่เข้าจริงๆจะถามว่าสาเหตุเพราะอะไรนะเราก็จะได้ เราก็จะได้ตามหาผู้ปกครองเนาะ นะคะ
ส่วนใหญ่วิชาอื่นๆก็จะเป็นแบบสามคนนี้นะครับ
อ๋อสามคนนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
เออก็ก็
ใช่ค่ะ
ทำความเข้าใจแล้ว ทำความเข้าใจให้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาได้ยินเสียงทีละคนหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชัดเจนมาก
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาได้ยินเสียงทีละคนหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชัดเจนมาก
สวัสดีค่ะ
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 ออเดอร์อยู่ด้วยเหรอ
ออเดอร์อยู่นะเราเห็น
เอาหนึ่งสองสาม Happy birthday
Happy birthday to
you
Happy
Happy birthday
to
to you
ไม่ใช่สิงหา
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
ออเดอร์อ้าวใช่ไหมออเดอร์
หนูเกิดกรกฎา
อ้าว
สิงหา
เอาเลยไปแล้วเหรอ
เกิดกรกฎา
เอาไม่เป็นไร
ก็ว่าตอน
เอาย้อนหลัง
บอกว่าวันเกิดออเดอร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาได้ยินเสียงทีละคนหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชัดเจนมาก
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ